بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله وكفى أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านผู้ชมที่รักยิ่งครับ เรากลับมา ทำการศึกษาประวัติศาสตร์ในเรื่องราวของประวัติความเป็นมาของกรุงเยรูซาเล็มหรือ อันมะดีนะตุลกุดส์นะครับ ซึ่ง เราก็มาถึงตอนที่ 14 การทำความเข้าใจ ศึกษาประวัติความเป็นมาของเรานั้นไม่ได้ทำการศึกษาเฉพาะจากแหล่งข้อมูลของมุสลิมเพียงอย่างเดียวไม่ว่าจะจากพระคัมภีร์อัลกุรอาน หรือจากหะดีษหรือจากกุตุบุตตารีคหรือว่าหนังสือประวัติศาสตร์ในสังคมมุสลิมหรือที่นักวิชาการมุสลิม ได้เขียนขึ้นมา แต่เราได้ประมวลจากองค์ความรู้มากมาย องค์ความรู้รอบด้านโดยเฉพาะยิ่ง สิ่งที่เป็นข้อมูลเชิงประจักษ์อันได้แก่ ข้อมูลที่มีความเป็นวิทยาศาสตร์ นั่นก็คือการขุดค้นพบโบราณวัตถุในดินแดนปาเลสไตน์ที่ถูก นำไปสร้างเป็นประเทศอิสราเอล และในมะดีนะตุลกุดส์หรือว่าในกรุงเยรูซาเล็ม และ ประจักษ์พยานอันเป็นวัตถุโบราณเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ขวานหินหม้อไหถ้วยชาม หรือแม้ทั้งหลักศิลาจารึกของฟาโรห์ในอียิปต์สิ่งเหล่านี้ก็ได้รับการอ่านได้รับการนำไปเข้าห้องแลบ โดยนักโบราณคดี และก็นักมนุษยวิทยา ซึ่งไม่ได้เป็นอาหรับ ไม่ได้เป็นมุสลิม มีทั้งที่เป็นฝรั่งชาติต่างๆและแม้แต่ที่เป็นยิวเองชาวอิสราเอลเอง นะข้อมูลเหล่านี้เราจึงนำมาแล้วก็ให้ท่านทั้งหลาย ได้ศึกษาเรียนรู้ ทำความเข้าใจไปพร้อมๆกัน เราก็มาถึงตอนที่เมื่อวงวานอิสราเอลได้ ออกมาจากอียิปต์ ซึ่งเมื่อตอนที่พวกเขาเข้าไปในอียิปต์นั้น พวกเขาเข้าไปในฐานะ เครือญาติไม่ใช่เครือญาติเลยซ้ำพี่น้องของ ไซยิดินานบียูซุฟอะลัยฮิสสลามนั่นก็คือ พวกเขาไปในฐานะที่เป็นพี่น้องของท่านนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามซึ่งไปได้ดิบได้ดีเป็นใหญ่เป็นโตอยู่ในอียิปต์เป็นมนตรี นะครับเป็นมหาเสนาบดีในอียิปต์ และพวกเขาทุกคนล้วนแต่เป็นลูกของไซยิดินานบียากูบอะลัยฮิสสลามหรือเป็นลูกของยาโคบและยาโคบนั้นเป็นลูกของท่านนบีอิสฮากหรือลูกของท่านศาสดาประกาศกอิสอักและอิสอักนั้นเป็นน้องชายของน้องต่างมารดาของไซยิดินานบีอิสมาอีลอะลัยฮิสสลาม ซึ่งเป็น บรรพบุรุษอาหรับต้นตระกูลของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่ง นบีอิสมาอีลนั้นเป็นลูกหัวปีเป็นลูกคนโตเป็นลูกคนแรกแต่ว่าเกิดจากคนละมารดาโดย ท่านนบีอิสมาอีลอะลัยฮิสสลามนั้นเกิดจากนางฮาการนางฮากา หรือนางฮาจัร ซึ่งเป็นภรรยาคนที่สอง และก็ไซยิดนานบีอิสฮากอะลัยฮิสสลามหรือว่าอิสอักหรือไอแซคนั้น เป็นบุตรคนที่สองของท่านนบีอิบรอฮีมหรือเป็นบุตรคนที่สองของอับราฮัม แต่เกิดจากภรรยาคนแรกดังนั้นในช่วงเวลาที่พวกเขาอพยพพวกเขาอยู่ในปาเลสไตน์ในแผ่นดินของอาหรับในแผ่นดินของอาหรับปาเลสไตน์ซึ่งในเวลานั้นในชื่อโบราณก็คือในดินแดนของชาวคานาอัน ซึ่งมีเป็นพวกชาวคานาอันนั้นมีเป็นแสนและเป็นล้าน แต่วงวานอิสราเอลหรือว่าลูกๆของยากูบนี้ เพราะยากูบนั่นคืออิสราเอล และลูกๆของยากูบก็คือเบนีอิสราเอลหรือว่า วงวานอิสราเอล ดังนั้นพวกเขาอยู่เพียงแค่บ้านเดียว ลูกๆของพ่อคือลูกๆของอิสราเอล คือลูกๆของยากูบพวกเขาพร้อมด้วยภรรยาพร้อมด้วยลูกพร้อมด้วยหลานพร้อมด้วย บริวารรวมแล้ว70คน โดยประมาณวัลลอฮุอาลัม ได้เข้าไปสู่อียิปต์ตามคำเชิญของไซยิดนานบียูซุฟหรือตามคำเชิญของยอแซฟ เวลาผ่านไป470ปีโดยประมาณ430ปี470ปีโดยประมาณ พวกเขาเพิ่มจำนวนขึ้น เป็นหลักหมื่นคนในนักวิชาการในพระคัมภีร์ไบเบิลบางคนก็บอกว่าถ้าคำนวณตามคำพูดของไบเบิลแล้วก็พวกเขามีประมาณ2ล้านคน แต่นักวิชาการส่วนใหญ่ก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะในช่วงเวลานี้ไม่ว่าพวกเขาจะทวีคูณ ในการที่จะมีลูกมีหลานอย่างไรก็ตาม400ปีเนี่ยคน70คนไม่สามารถที่จะ พุ่งขึ้นไปถึง2ล้าน และก็ไม่ได้เป็นนัยยะของมุอญิซาตที่อัลเลาะห์ตะอาลา จะต้องให้ขนาดนั้นด้วยพระองค์ให้ได้ วัลลอฮุยัฟอะลุมายะชาวะมายูรีด ฟะอาลุนลิมายูรีด พระองค์จะให้ประมาณนั้นก็ได้แต่ว่า ไม่มีตรรกะใดๆที่จะต้องให้พวกเขามีจำนวนมากมายขนาดนั้น เพราะพวกเขาจะ2ล้านคนจะเดินลงทะเลซึ่งก็ด้วยอนุมัติของอัลลอฮ์เดินได้อยู่แล้วเดินลงไปในทะเลที่แหวก หรือพวกเขาจะต้องเร่ร่อน ในทะเลทรายซึ่งพระองค์จะทรงประทานอาหารอันมันวัสซัลวาแก่พวกเขาก็ได้แต่คน2ล้านคนเนี่ยคิดดูทุกวันนี้ในการบริหารจัดการเนี่ย หากคนเพียงแค่คนจากต่างจังหวัด เข้ามาพร้อมๆกันในกรุงเทพมหานคร 500,000 คนกรุงเทพมหานครล่มสลาย ถูกไหมครับ กรุงเทพมหานครก็ล่มการจราจรล่มสลาย ปั๊มน้ำมันทั้งหมดที่จะให้ใช้ห้องน้ำพังพินาศ แค่ช่วงเทศกาลก่อนโควิดเนี่ย ช่วงสงกรานต์เนี่ย 7-Eleven ก็ ของหมดทุกหิ้งทุกเชลฟ์ หมายว่าของกินขบเคี้ยวหมดน้ำในตู้เย็นหมด จะเหลือก็แต่พวกสบู่ อะไรพวกนี้เท่านั้นแหละยากันยุงนะที่จะเหลืออยู่ เพราะฉะนั้นคน2 ล้านคนจะอพยพจะควบคุมดูแลอย่างไร จะบริหารจัดการอย่างไรจะ ให้คน2 ล้านเนี่ยเคลื่อนไปในทิศทางเนี่ยลองคิดดูซิว่า แค่ในความสับสนโอลหม่าน ที่จะตะโกนเรียกกันเนี่ย เวลารถบัส จอดเสียพร้อมๆกัน2 คัน3 คันแล้วก็จะแยกย้ายกันจะลงเดินไป จะเข้าหมู่บ้านใครจะพักสุเหร่านี้ใครจะ ไปทางด้านนี้ก็เรียกกันวุ่นวายไปหมดเพราะฉะนั้น ในตอนที่พวกเขากลับมาเนี่ย คือหลังจากแหวกน้ำทะเลแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็เดินวนเวียน หลงอยู่ในทะเลทรายจอร์แดน40 ปีเนี่ย จนธรรมดาคนที่มีส่วนในการทำชิริกในการก่ออาชญากรรม ในการบวงสรวงบูชารูปเทวรูปวัว ได้ล้มหายตายจากไปจนหมดและเด็กที่เกิดมาในระหว่างวนเวียนในทะเลทรายจอร์แดน ที่เป็นคนบริสุทธิ์ไร้เดียงสาไร้บาปเนี่ยจึงจะได้เข้าสู่แผ่นดิน น้ำนมและน้ำผึ้งหรือแผ่นดินแห่งพันธสัญญา ตอนนี้เมื่อพวกเขากลับ จะเข้ามาในดินแดนปาเลสไตน์เนี่ย เขาไม่ได้เข้ามาในฐานะ บ้านของ ยากูบ ที่มีคน10 กว่าคน น้อยกว่า100 คน ซึ่งคนน้อยกว่า100 คนสามารถที่จะอยู่ในดินแดนปาเลสไตน์ อย่างสงบสุขได้ยิ่งเป็นคนซอและยิ่งเป็นคนละหมาดยิ่งเป็นคน มีคุณธรรม ในดินแดนของคานาอันซึ่งเป็นชาวปาเลสไตน์โบราณที่มีพวกเขาอยู่หลายแสนคนหรือเป็นล้าน ไม่เป็นไรหรอก ที่คน 60-70 คนจะ มาอาศัยอยู่ เป็นธรรมดาประเทศไทยก็สามารถที่จะให้ มีมอญอยู่ได้ มีเขมรสุรินทร์ยโสธรอยู่ได้ มีมาลายูอยู่ได้ มีจีนอยู่ได้ มีคนจีนอยู่ในทุกๆตลาดของจังหวัด แต่ละอำเภอแต่ตลาดของอำเภอตลาดจังหวัดเป็นคนจีนทั้งนั้น ในตลาด มีศาลเจ้าจีนเหมือนกับเมืองจีนเหมือนกับชนบทของชาวจีนหรือตลาดของชาวจีน ที่ประเทศจีนแต่ถ้าอยู่ๆ คนนี้คนไทยมีแตะ70 ล้านคนโดยประมาณ แต่อยู่ๆมีคนอพยพมาพร้อมกันเลยว่าอยู่ไม่ได้แล้วเมียนมาคนทะลักเข้ามา37 ล้านคนเนี่ยคนไทยยอมไหมล้านคนยังไม่ยอมเลยขอเดินข้ามพรมแดนมาล้านหนึ่ง นี่เป็นต้นทุกวันนี้เดินข้ามพรมแดนยังสกัดยังมี ทหารตำรวจตระเวนชายแดนยังสกัดอยู่เพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เป็นความเลวร้าย ไม่ได้เป็นความชั่วร้ายที่เข้าใจไม่ได้ไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่เข้าใจไม่ได้ว่ามันไม่ใช่คุณธรรมและการที่ไม่ให้คนเหล่านี้เข้ามาไม่ใช่ความชั่วร้ายเพราะว่าประเทศไทยก็ปฏิบัติหรือถ้าคนไทยจะ เดินเข้าไปใน มาเลเซีย 40,000 คนเนี่ยมาเลเซียยอมไหมครับแล้วคนจากอินโดนีเซียจะพายเรือ มากัน 400,000 คนเข้ามาในมาเลเซียมาเลเซียยอมไหม เช่นเดียวกัน ดังนั้น ในตอนนี้เมื่อพวกเขาเข้ามาเนี่ย ก็เราได้ไปถึงตอนที่ว่าก็เริ่มที่จะ อิมานอ่อนแอลง ดังนั้น ในอิมานอ่อนแอลง อัลเลาะห์ตะอาลาตั้งแต่ให้พวกเขานั่นนะ มีนบี เป็นผู้ที่นำพาพวกเขา สืบทอดมาจากไซยิดนานบีมูซาอะลัยฮิสสลามและก็ไซยิดนานบีฮารูนอะลัยฮิสสลาม ก็สืบทอดมาจนทั้งพวกเขา ลงหลักปักฐานในดินแดนปาเลสไตน์เข้าสู้รบในการสู้รบเนี่ยก็เราได้คุยกันในครั้งก่อนแล้วว่าพวกเขาก็บอกว่าอิซฮับอันตะวะร็อบบุกะ ฟะกอติลาวะนะฮนุฮาฮุนากออิดูน โอ้ท่านนบีมูซา โอโมเสสท่านและพระเจ้าของท่านจง ออกไปสู้รบสิกับพวกปาเลสไตน์ที่รูปร่างกำยำล่ำสันไปสู้รบสิ ส่วนเราอยู่ที่นี่เราจะเฝ้าดู ถ้าท่านและพระเจ้าพ่ายแพ้เราก็จะวิ่งหนีขึ้นภูเขาไป ออกหลังเขาไป แต่ถ้าท่านและพระเจ้ามีชัยชนะเราก็จะแซ่ซ้องสดุดี เปล่งเสียงสดุดี ยาอัลลอฮ์ยาฮัวยาอัลลอฮ์ยาฮัว ยาฮูยาฮูยาฮูตัวนี้บรรดาคนซูฟีบางกลุ่มก็ยังฮูฮูฮูยายาฮู ยาฮูวะ พระยะโฮวา ก็เป็นเพียงแค่สำนวนหนึ่งที่ เหมือนกับกลุ่มซูฟีในบันิอิสราเอลในเวลานั้นพากันเปล่ง และก็เกิดแนวคิดว่าอย่าเปล่งอย่าว่ายาอัลลอฮ์ ยาอิลาฮะกุลชัย ยาอิลาฮัลกาอินาต แต่ให้เปล่งว่าฮูฮูฮูยาฮู ยาฮู แทน เพราะฉะนั้น เมื่ออีมานของพวกเขาเสื่อมลง พวกเขาก็เริ่มบอกว่าเนี่ย ตอนแรกๆเราก็รบชนะ พวกปาเลสไตน์พวกกานาอานมาตลอดแต่ตอนนี้เราเริ่มรบ ชนะบ้างแพ้บ้างในที่สุดก็เริ่มแพ้แพ้แพ้แล้วก็นานๆชนะที เพราะฉะนั้นเราไปดูลงไปดูสิถ้าปล่อยให้โต๊ะอิหม่ามโต๊ะกอดีเป็นผู้นำเราเนี่ยคงจะ สู้ปาเลสไตน์ไม่ได้สู้พวกคานาอันไม่ได้ จง วิงวอนต่ออัลเลาะห์ตะอาลายาฮัวยาฮัว ให้เราทำเหมือนอย่างพวกคานาอันเหมือนพวกอัสซีเรียนเหมือนพวกบาบิโลนเหมือนพวกอียิปต์ ที่ผู้นำของ เผ่าพันธุ์เขาเป็นกษัตริย์ แต่นั้นก็จึงได้เปลี่ยน จากผู้นำที่เป็นนบี แล้วก็มาสู่ผู้นำที่เป็นมุฟตีเป็นกอดีเป็นอุลามา โต๊ะครูอุลามาไปสู่การเป็นกษัตริย์ และในช่วงเวลานี้มาสู่กษัตริย์ซาอูล หรือว่าชาอูล ซึ่งในพระคัมภีร์อัลกุรอาน อัลลอฮฺตะอาลาเรียกว่าตอลูต ซึ่งตอลูตกับยาลูตหรือว่ากาไลแอตแล้วก็ ดาวูดไปสู้กับโกไลแอตคือเดวิดสู้กับโกไลแอตนี่เป็นต้นแต่สิ่งที่ตามมาก็คือ ตอนนี้เมื่อพวกเขาตั้งบ้านตั้งเมืองปาเลสไตน์ไม่ยอมให้พวกเขาเข้ามาแต่พวกเขาก็สู้ ซึ่งแต่ตอนนั้นน่ะ ส่วนใหญ่ของพวกเขาเป็น มุสลิม ในขณะที่พวกคานาอันปาเลสไตน์นั้น เป็นมุชริกีนแต่เขาเป็นเจ้าของประเทศ ดังนั้นพวกนี้จึงสู้และอัลตะลาซึ่งช่วยเหลือพวกเขา เพราะว่าพวกเขาเป็นอะห์ลุตเตาฮีด แต่ที่สุดเตาฮีดของพวกเขาก็เสื่อมลงเสื่อมลง เกิดความนิฟากความกลับกรอกความเป็นมุนาฟิก และก็ฮุบบุชิรก การฝักใฝ่โน้มเอียงไปในการทำชิริกหรือยกสิ่งอื่นขึ้นบวงสรวงบูชาแทนอัลลอฮฺตะอาลานั้นทำให้พวกเขาค่อยๆพ่ายแพ้ลงเรื่อยๆแต่ตอนนี้เราจะพูดว่า เมื่อพวกเขาตั้งอาณาจักรแล้วก็มาสู่มือของกษัตริย์ ซาอูล หรือว่าตอลูตชาอูลมาสู่มือของกษัตริย์ซาอูล ซึ่งพวกเขา พวกปาเลสไตน์ก็ยังคงรวบรวมระดมพลพวกคานาอาน ก็ยังคงรวบรวมระดมพลมาที่จะรบที่จะขับไล่พวกนี้ออกไปให้ได้ตอนนี้เองที่จะเป็นที่มาที่จะไปสู่ การปรากฏขึ้นมาของ ไซดินานบีดาวูดอะลัยฮิสสลามหรือว่า เดวิด แต่ก่อนหน้านั้นเราให้มาเข้าใจก่อนว่าในความเสื่อมของบันิอิสราเอล คือความเสื่อมในด้านหลักอะกีดะห์ ในด้านหลักอีมานศรัทธา ในด้านอัคลาคุณธรรมความดี ในด้านตักวาในด้านคูชูต่างๆแต่ ในด้านอื่นนั่นก็คือพวกเขา เก็บเล็กเก็บน้อยได้รับอิทธิพลในการบูชาในการทำชิริกมาจากพวกคานาอันหรือพวกปาเลสไตน์ โบราณ นอกจากเรื่องของอะกีดะห์ที่พวกเขารับมาจากบรรดามุชริกีนอัสซีเรียนบาบิโลนและก็คานาอันเหล่านี้แล้ว พวกเขาก็ยัง รับการแต่งกาย เพราะว่าในตอนที่พวกเขาอพยพมาจากอียิปต์นั่นนะ อาจจะใส่เสื้อผ้าผ้าฝ้ายในอียิปต์มีเยอะ แต่เดินวนเวียนในทะเลทรายอยู่40ปี แล้วก็คนรุ่นนั้นล้มตายไปหมดคนรุ่นใหม่เกิดขึ้นมาก็ไม่สามารถจะใส่เสื้อผ้าคนรุ่นเก่าได้40ปีมันก็คงไม่ได้ทนอะไรมากมายผ้าฝ้าย งั้นพวกเขาก็ต้องนุ่งห่มหนังสัตว์ ก็คือหนังของแกะและแพะที่พวกเขาเลี้ยง นั้นเอกลักษณ์ของพวกเขาก็คือนุ่งห่มหนังแกะ นุ่งห่มหนังสัตว์หนังแพะ เอามาทุบให้นิ่ม หนังแพะที่ตากแล้วแข็งเป็นกระดาน อย่างกับกาบมะพร้าว เขาก็ต้องมาทุบให้นิ่มหรือหมักกับน้ำยาสมุนไพรเคมีต่างๆเพื่อจะให้นิ่มลง แล้วก็นุ่ง แต่พอไปเห็นชาวคานาอันหรือว่าบรรพบุรุษบรรพชนของชาวปาเลสไตน์ใส่ผ้าฝ้าย ใส่ผ้าแพร มีปักดิ้นมีปักลวดลาย มีลูกตุ่มที่ชายผ้า พวกเขาก็เริ่มเปลี่ยนจากการนุ่งห่มหนังสัตว์มาเป็น ใส่โต๊บใส่ยุบบะใส่ผ้าฝ้าย เอาผ้าฝ้ายมาโพกศีรษะพันศีรษะเหมือนกับผ้าสารบัญ เลียนแบบพวกปาเลสไตน์โบราณเลียนแบบพวกคานาอันโบราณ และการที่อยู่กระโจม เพราะว่าพวกเขาเป็นชนเร่ร่อนอย่างน้อยก็เร่ร่อนมาจากอียิปต์ข้ามทะเลมา ข้ามทะเลที่แหวกมา แล้วก็วนเวียนในทะเลทราย40 ปีพวกเขาก็อยู่กับกระโจม แต่ตอนนี้ สิ่งที่พวกเขารับมาจากพวกปาเลสไตน์ นอกเหนือไปจากเรื่องของอะกีดะห์เรื่องของศาสนาแล้วก็คือ เปลี่ยนจากการอยู่กระโจมมาสร้างบ้านด้วยอิฐนี่เป็นต้น ويذكر لنا التاريخ أن المدن الكنعانية الفلسطينية التي عجز العبرانيون عن فتحها كانت ذات حضارة قديمة ในประวัติศาสตร์ต่างๆของชนชาติโบราณและก็นักโบราณคดีสมัยใหม่ก็ได้มีข้อมูลให้เราได้ทราบว่า บ้านเมืองของชาวคานาอัน หรือพวกปาเลสไตน์โบราณนั้น ยังคงตั้งมั่นอยู่ได้ ส่วนใหญ่ตั้งมั่นอยู่ได้แม้พวกยะฮูดหรือว่าบันิอิสราเอลจะแทรกเข้ามาบ้าง แทรกเข้ามาของคนจำนวนหลักหมื่นคนเนี่ย ขณะที่ปาเลสไตน์เป็นหลายแสนคนและเป็นล้านคน แต่พวกอิสราเอลบันิอิสราเอลก็ยังไม่สามารถที่จะเอาชนะ ปาเลสไตน์ในภาพรวมได้ เนื่องจากบ้านเมืองของปาเลสไตน์นั้นเป็น เมืองเป็นอาณาจักรที่มีความศิวิไลซ์มีอารยธรรม ไม่ว่าจะมีป้อมประตูคูหอรบ มีประตูเมืองมีเชิงเทิน แล้วก็บ้านเมืองข้างในก็เป็นอิฐ ก่ออิฐถือปูนอย่างนี้เป็นต้นนะ มีการนุ่งห่มเสื้อผ้าแพรพันสวยงาม มีขนบธรรมเนียม وكانت المنازل المشيدة بإتقان فيها الكثير من أسباب الراحة والرفاهية وكانت مدنهم تشتهر بحركة تجارة وصناعية نشيطة และก็เพราะนั้นหากสามารถย้อนเวลาไปได้และเดินผ่านประตูเมืองของพวกคานาอันหรือปาเลสไตน์เข้าไปได้ ก็จะเห็นว่าสองข้างบ้านเมืองเป็นตลาดไปสองข้างทางจากตลาดนำไปยัง วังของกษัตริย์ปาเลสไตน์ในแต่ละหัวเมืองในแต่ละเมืองแต่ละแว่นแคว้น อาจจะผ่านเทวาลัยเทวสถานของพวกเขา ทั้งหมดสร้างด้วยหิน สร้างด้วยอิฐ ก่ออิฐถือปูน มีบานประตูไม้แกะสลักสวยงาม มีถนนหนทางมีร้านค้า เต็มไปด้วยมีตลาดที่เต็มไปด้วยสินค้าหลากหลายที่นำมาจากอียิปต์นำมาจากบาบิโลนนำมาจากฮิตไทต์นำมาจากอมอไรต์นำมาจากอัสซีเรียน นำมาจากอาระเบียนำมาจาก ซาบาหรือว่าชีบาในเยเมน และก็ยังเต็มไปด้วยอุตสาหกรรมไม่ว่าจะทำหม้อไหถ้วยชามทำเก้าอี้ทำโต๊ะผลิตเกือกม้า ทำดาบทำธนูต่างๆเต็ม วะกานัตฮาซิฮิอัลมุดุนอะลาอิลมินวะมะริฟะตินบินกิตาบะ แต่สิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือ เมืองของชาวปาเลสไตน์นั้นหรือชาวคานาอันนั้น สิ่งที่ยืนยันในเรื่องอารยธรรมก็คือพวกเขา มีวิชาความรู้และก็มีตัวอักษรใช้ตัวอักษรนี่แหละเพราะว่ามาจากพวกฟินิเชียน และฟินิเชียนนั้นเป็นอาหรับโบราณเป็นเครือญาติกับพวกปาเลสไตน์ และฟินิเชียนนั้นเป็นผู้คิดตัวอักษรที่ออกเสียงกะขะขะงะหรืออะอะอะบะสะจะ A B C D เป็นพวกแรก อินชาอัลลอฮ์เราจะกลับมาคุยในตอนที่15ต่อในเรื่องประวัติความเป็นมาของกรุงเยรูซาเล็ม อินชาอัลลอฮ์ตะอาลา วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์